เตรียมตั้งรับ รถ EV จีน จะทะลักเข้ามาสู่ตลาดโลกอีกกว่า 800,000 คันนำโดย BYD เปิดยุทธศาสตร์หลังจากตลาดรถในจีนซบเซาหันหาไปต่างประเทศทำตลาดต่างประเทศและนั่นหมายความว่าเตรียมตัวสำหรับราคารถ EV ยังไม่ได้ถูกสุดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับหวังชวนฟู่นะครับเป็นผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าที่บริหารหรือว่า CEO ของค่ายรถยนต์ BYD นี่นะครับก็ให้สัมภาษณ์กับบรรดานักวิเคราะห์และก็สถาบันการเงินเกี่ยวกับแนวโน้มในปี 2025 สำหรับการทำตลาดรถยนต์พลังงานใหม่ในจีนและก็ต่างประเทศกันเนี่ยนะครับปรากฏว่าอย่างนี้ครับคุณหวังชวนฟู่ซึ่งเป็นประธานแล้วก็ CEO เนี่ยแกบอกกับนักวิเคราะห์เลยนะครับว่า ในปีนี้เนี่ย BYD ก็ตั้งเป้าว่าจะเน้นการทำตลาดในต่างประเทศเพิ่มขึ้น บอกเลยฮะว่าต้องส่งออก BYD เนี่ยนะครับไปทำตลาดต่างประเทศได้ 800,000 คันเพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับยอดของการขายรถ BYD ในต่างประเทศนอกเหนือจากจีนในปีที่แล้วเนี่ยนะครับเท่ากับว่ายอดปีนี้มันต้องเพิ่ม 91% เลยนะครับ การเพิ่มจาก 91% เพราะว่าปีที่แล้ว BYD ส่งออกรถไปขายทั่วโลกเนี่ย 417,204 คันแต่ปีนี้บอกว่าต้องได้ 800,000 คันเท่ากับเป้านี้ต้องเพิ่มขึ้น 91% และโดยเฉพาะยิ่งตลาดที่จะมีการรองรับสำหรับการเข้าไปเจาะกับรถยนต์พลังงานใหม่ของค่าย BYD เนี่ยเห็นบอกว่ายุโรปก็จะมีอาเซียนก็จะมีด้วยนะครับสำหรับในยุโรปตอนนี้เชื่อว่าในอังกฤษหน้าหมายมั่นปั้นมือว่าจะเจาะตลาดให้ได้มากขึ้นเนี่ยนะครับคุณหวังชวนฟู่เองแกก็บอกว่านอกเหนือจากสหราชอาณาจักรละตินอเมริกาแล้วก็ในอาเซียนซึ่งไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นประเทศไหนในอาเซียนนะครับด้วยเหตุผลอะไรทราบไหมฮะคุณหวังชวนฟู่แกบอกเลยครับว่าไม่ว่าจะเป็นนโยบายรัฐบาลของประเทศในอาเซียนละตินอเมริกาหรือแม้แต่สหราชอาณาจักรไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคในตลาดอย่างที่พูดไปทั้ง3ใหญ่ๆเนี่ยเป็นมิตรกับ BYD นะ เรียกว่ามี friendship ที่ดีกับ BYD นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเองเนี่ยครับ BYD ก็เลยตัดสินใจว่าจะทำตลาดในพวกหลักนี้แต่จะมีตลาดที่แม้แต่ประธานและก็ CEO ของ BYD บอกว่าจะไม่ทำ <laughs> คือตลาดอะไรทราบนะอเมริกานะครับก็คือตลาดที่เรียกว่าอเมริกาเหนือนะครับนั่นก็คือครอบคลุมกันระหว่างแคนาดาแล้วก็ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเป็นเพราะอะไรทราบไหมฮะเพราะตอนนี้รถยนต์พลังงานไฟฟ้านะครับจะเป็นรถยนต์พลังงานใหม่อะไรก็แล้วแต่จะเป็นไฟฟ้า 100% หรือจะเป็น PHEV หรือจะไฮบริดจากค่ายแบรนด์สัญชาติจีนตอนนี้เจอกำแพงภาษีสูงมากๆเลยนะฮะโดยเฉพาะของ BYD เนี่ยถูกเก็บภาษีจากสหรัฐอเมริกาถึง 100% 100% นะครับท่านผู้ชมครับและท่านผู้ชมคิดดูนะฮะ นี่เป็นภาษีที่เขาเก็บรถ EV แบรนด์ของ BYD จากจีนในสมัยโจไบเดน 100% และตอนนี้มาเจอทรัมป์และทรัมป์บอกว่าอะไรฮะ2 กุมภาพันธ์ทรัมป์บอกว่าเก็บ 20% จากจีนถูกไหมฮะเสร็จแล้วมาเก็บ reciprocal tariff อีกเท่าไหร่ฮะ34 รวมเป็น 54% เท่ากับว่าตอนนี้ ไม่แน่นะฮะว่าราคารถยนต์ของ BYD หรือแบรนด์อื่นของสัญชาติจีนที่ถูกเก็บภาษีจากอเมริกา เกิน 150% ขึ้นไปแน่นอนเพราะฉะนั้น คุณหวังชวนฟู่แกก็บอกว่าแกไม่ทำ2ตลาดนี้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ หรือว่าอาจจะเป็นระยะกลางทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของนโยบายภาษีกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างอเมริกากับทางด้านของจีนกันนะครับทีนี้นักวิเคราะห์ก็ถามประธานกับ CEO ของ BYD คุณหวังชวนฟู่ว่าแล้วคุณจะทำยังไงนะฮะในแง่บอกว่าจะทำให้ยอดส่งออกในต่างประเทศโตอีก 91% เป็น 800,000 คัน ก็คุณต้องมีกลยุทธ์ถูกไหมฮะคุณหวังชวนฟู่บอกอย่างนี้ครับว่ากลยุทธ์ของ BYD คือรักษาต้นทุนในการผลิตพวกรถยนต์พลังงานใหม่ ทำยังไงนะครับคุณหวังชวนฟู่ไม่ได้ปฏิเสธเลยนะฮะบอกว่าจะนำเอาชิ้นส่วนหลักจากประเทศจีน แล้วนำไปประกอบในโรงงานของ BYD ที่ตั้งอยู่ในแต่ละภูมิภาคทั่วโลก ตอนนี้นะฮะโรงงานของ BYD ที่อยู่ในแต่ละภูมิภาคทั่วโลกเนี่ยนะครับถ้าใหญ่ที่สุดนอกจีนคือที่บราซิล นะครับถ้าหากว่าออกมานอกจีนและเป็นประเทศแรกที่ออกมานอกจีนคือระยองประเทศไทยนะครับแล้วนอกจากนี้ก็มีที่ฮังการีแล้วก็ตุรกี แล้วก็จะมีแผนว่าจะสร้างที่อินโดนีเซีย แต่ถ้าเอาตอนนี้ปรากฏว่าโรงงานที่อยู่นอกจีนเนี่ยก็จะมีทั้งบราซิล ฮังการี ตุรกี และไทย 4 โรงงานด้วยกันนะครับ คุณหวังชวนฟู่ยังบอกต่อไปนะครับว่า ถ้าหากว่ากลยุทธ์รักษาต้นทุนอย่างนี้ได้ และเป้าขายเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยครับเขามั่นใจเลยนะฮะ ว่าในที่สุดเนี่ยความสามารถในการทำกำไรในการผลิตรถยนต์ BYD ต่อ 1 คันเนี่ยจะขึ้นไปเทียบเท่ากับความสามารถในการทำกำไรของแบรนด์ Toyota เมื่อจำนวนการผลิตของ BYD เนี่ยขึ้นไปเท่าเคียงกับทางด้านของ Toyota ซึ่งเป็นผู้ผลิตรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกในขณะนี้นะครับ ดูสิครับว่ากำไรของ BYD นั้นมหึมาแค่ไหนนะครับปรากฏว่าผลการดำเนินงานในปีที่แล้วนะฮะโดยเฉพาะไตรมาสที่ 4 ของ BYD ไตรมาสเดียวนะฮะ BYD กำฟันกำไร 73% 15,000 ล้านหยวนนะมีกำไรไตรมาสที่ 4 ในปีที่แล้วเนี่ย 21,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐกว่า 71,000 กว่าล้าน เพราะฉะนั้นรวมกำไรตลอดทั้งปี BYD 2024 ผ่านไปเป็นประวัติศาสตร์ของ BYD เลยครับ เพราะ BYD ทำกำไรในปีที่แล้วสูงถึง 34% 40,300 ล้านหยวนหรือ 189,410 ล้านบาท โอ้โห สุดยอดเลยนะฮะ และนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ ภาพรวมของปีนี้ที่บอกว่าจะทำยอดต่างประเทศให้ขึ้นเป็น 800,000 คันขึ้น 91% จากยอดส่งออกในปีที่แล้วเนี่ยนะครับ แกยังตั้งเป้าว่า BYD ปีนี้ต้องมีตัวเลขยอดขายทั้งหมด 5.5 ล้านคันนะครับ ด้วยการเปิดตัวรุ่นใหม่ๆ ราคาถูกๆนะครับ และเตรียมที่จะผลักดันพวกเทคโนโลยีขับเคลื่อนรถอัจฉริยะของ BYD เจาะตลาดโลกเข้าไปให้ได้มากขึ้นกว่าเดิมอีกต่างหากนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคำถามที่เราตั้งไปเมื่อสักครู่ท่านผู้ชมคิดว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จครับ ว่าไทยจะเจรจากับอเมริกาให้ลดอัตราภาษีต่างตอบแทน reciprocal rate เนี่ยลงมาต่ำกว่า 37% ให้ได้สำเร็จหรือไม่สำเร็จบอกด้วยนะฮะ